ครับอันนี้หัวเหลืองครับพลอยชั้นบนจะเป็นสีเหลืองเหมือนบุตรชั้นล่างมันจะออกเป็นมรกตนะครับสองชั้น พลอยธรรมชาติมันจะมีสองชั้นบางทีเขาก็ตัดให้เหลือ สี แบ่งสีบางทีก็ไปเผาให้มันเหลืองทั้งเม็ด แต่ตอนนี้ผมว่าผมไม่เผาผมเอาไป ทำให้มันเป็นสองสีจะสวยกว่าครับเป็นพลอยธรรมชาติ ความรู้สึกของผมว่า มันพลอยธรรมชาติเขาให้มาอยู่แล้วเราจะไปเปลี่ยนค่า ทำไม ให้มันเป็นธรรมชาติขายธรรมชาติดีกว่าครับ ความรู้สึกว่า เรา พึงพอใจในสีที่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนค่าให้มันเหลืองหมด มันก็เหมือนกับว่าเราไป อะไรอะเรียกว่าเราไป ดัดแปลงให้มันเปลี่ยนไป ไม่มี ธรรมชาติหลงเหลืออยู่ แต่นี่มองปั๊บก็รู้เลยพลอยธรรมชาติ แต่ที่มาที่ไปถ้าเราไปทำสีเดียวเราก็ไม่รู้นะครับอันนี้เราเห็นปุ๊บเราจะรู้ว่าอันนี้เป็นพลอยธรรมชาตินะครับพลอยสองสีนี่ครับ ผู้คนไม่ค่อยทำกันเราทำแบบผู้คนไม่ค่อยทำ